รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย สามถึงห้า ปี รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
Amarin Tiwi.
เปาเปาผจญภัยในโลกนิทาน ตอนแม่ปูกับลูกปู สวัสดีครับ ผมชื่อเปาเปา เป็นเด็กผู้ชายอายุห้าขวบ ที่ชอบการผจญภัย โดยการผจญภัยของผมนั้นจะเข้าไปในโลกนิทาน ผ่านหนังสือนิทานที่แสนวิเศษของพี่กระต่าย ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุด ถ้าพร้อมแล้ว ไปผจญภัยกับเปาเปากันดีกว่า ลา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  เราไม่ได้ไปเที่ยวทะเลนานแล้ว อยากไปชมบรรยากาศสวยๆริมทะเลอีกจังเลย ลองไปถามพี่กระต่ายดีกว่า ลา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  สวัสดีครับพี่กระต่าย สวัสดีจ้าน้องเปาเปา พี่เพิ่งจัดดอกไม้เสร็จเลยนะ เปาเปาอยากไปท่องโลกของทะเล หาดทรายสีขาว น้ำทะเลใสๆ ท้องฟ้าสีครามที่เกาะมาลดีฟจังเลยครับ พี่กระต่ายอิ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  อืม มีสิจ้าน้องเปาเปา พี่มีนิทานเรื่องนี้เลย แม่ปูกับลูกปู โอ้โห ฟังดูแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ พี่กระต่าย ก่อนที่เปาเปาจะเข้าไปในโลกนิทาน ต้องสวมหมวกใบนี้ก่อนนะจ๊ะ เที่ยวให้สนุกแล้วกลับมาเล่าให้พี่ฟังบ้างนะ ว้าว ทะเลนี่นา สวยจังเลย ตื่นเต้นจัง เราอยากลงเล่นน้ำทะเลแล้ว ฮ่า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 สนุกจังเลย นี่แน่ นี่แน่ คุดคุดคุดฮ่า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  เปาเปาจ้ะลูก ทำอะไรอยู่จ๊ะ มาทานข้าวเที่ยงได้แล้วลูก คุณแม่ครับ เปาเปามาแล้ว วันนี้เปาเปาขุดทรายสนุกจังเลย จ้าจ้ากินข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมไปซ้อมเดินแข่งกับเพื่อนๆนะลูก เห็นเพื่อนๆมาตามหาหนูตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายๆป้าแอนจะมาหา แม่กับป้าแอนจะไปดูเปาเปาซ้อมด้วยนะจ๊ะ ได้เลยครับคุณแม่ เดี๋ยวเปาเปาจะตั้งใจซ้อมเดินนะครับ
เปาเปานายเสร็จหรือยัง พวกฉันรอนายอยู่นะ ใช่ใช่เร็วๆสิพวกเรารอนายอยู่นะ
ใช่ใช่เร็วๆสิพวกเรารอนายอยู่นะ
เสร็จแล้ว ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ พวกนายรอฉันด้วย แม่ครับ เปาเปาไปก่อนนะครับ จ้าจ้าแล้วเจอกันนะลูก
เปาเปาเมื่อเช้านายหายไปไหนมา พวกฉันตามหานายตั้งนานแน่
ใช่ ฉันนะไปตามหาที่หาดฝั่งโน้นก็ไม่เจอ
โธ่จูบุ จีจี้ ฉันแค่ไปขุดทรายเล่นมาน่ะ เล่นเพลินไปหน่อย ขอโทษทีนะ อิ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 
เอาหน้าเอาหน้า พวกเรารีบไปกันเถอะ เราเจอเปาเปาก็ดีแล้วนี่นา
จริงอย่างที่นายว่าเนอะ ใจจุ ฮ่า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 
<laughs> เอาละนะทุกคน ฉันจะทวนกติกาให้อีกรอบนะ ให้ทุกคนเดินไปตามลู่ของตัวเองบนหาดทรายนี้ ใครถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะ พวกเราทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
แล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
จ้า
จ้า
จ้า ทุกคนเข้าที่ ระวัง ไป
พยายามเข้านะทุกคน
ฮึบฮึบฮึบเร็วเข้าเร็วเข้าฮึบฮึบฮึบ
ซ้ายขวา ขวาซ้าย โอ้ย ฮ่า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 
ส่วนเราก็ต้องเดินไปขุดไปเดินอย่างเดียวมันไม่ถนัดซะเลย เอ้าเดินเดินขุดขุดเดินเดินขุดขุด
นี่พวกเรา วันนี้พวกเราทำเวลาได้ดีขึ้นอีกนิดแล้วนะ แต่ฉันยังอยากให้ดีกว่านี้อีก
เดี๋ยวเรามาฝึกกันอีกเราน่าจะเดินได้เร็วขึ้นอีกแล้วนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวพวกเราพยายามกันใหม่นะ
พรุ่งนี้ก็จะถึงวันแข่งแล้วนะพวกเรามาซ้อมต่อกันเถอะ
เปาเปาสู้ๆนะลูกแม่กับป้าแอนเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะสู้ๆนะจ๊ะเปาเปาและเด็กๆทั้งหลายเดี๋ยวป้าจะมาคอยช่วยพวกเธอเอง
เอาละทุกคนเข้าที่ระวังไป
นี่นี่แม่ปูจ๊ะเธอดูเด็กๆพวกนั้นสิทำไมเดินกันช้าอย่างนี้เปาเปาของเราแม้เหมือนว่าจะเดินเร็วแต่ทำไมเขาถึงเดินเฉไปเฉมาเดินไม่ตรงเสียเลยฉันว่าเธอไปบอกเขาหน่อยดีกว่า จริงด้วยนะป้าแอนทำไมเปาเปาถึงไม่ตั้งใจเดินดีๆเดี๋ยวต้องไปบอกเขาหน่อยละนี่เด็กๆทั้งหลายแม่ขอเวลาสักครู่นะแม่เห็นพวกหนูตั้งใจซ้อมแข่งเดินกันแม่ก็ดีใจแต่แม่อยากให้พวกหนูลองฟังคำแนะนำของป้าแอนดูนะ ได้
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับ จูบุหนูจะเดินได้ช้ากว่าเพื่อนๆเลยหนูลองออกแรงดันเพิ่มอีกหน่อยนะลูก
อย่างนี้ใช่ไหมครับป้าแอน
ใช่จ้าแบบนั้นแหละจีจี้หนูลองก้าวเท้าเร็วๆดูนะลูก
ค่ะป้าแอน หนูจะลองดูนะคะ
เก่งมากจ้าจีจี้ ใจจุ ส่วนหนูน่ะ ง่ายมาก แค่วิ่งไปตรงๆ ไม่ต้องแวะขุดดินก็พอจ้า
ผมจะลองดูครับป้าแอน แบบนี้ใช้ได้ไหม วิ่ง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 ไม่ขุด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 
จ้า แบบนั้นแหละจ้า ส่วนเธอนะเปาเปา ง่ายที่สุดเลยจ้า เพียงแค่เดินตรงๆก็พอแล้ว
เดินตรงๆเหรอครับ ตอนนี้ผมยังเดินไม่ตรงหรอ ป้าแอนลองดูผมนะ เดินตรงๆ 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 เดินตรงๆ
โอ้ยลูก เปาเปาหนูยังเดินไม่ตรงเลยลูก ลองตั้งใจเดินอีกครั้งนะ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดู เราไปเดินบนลู่พร้อมกันเลยนะ
คุณแม่ครับ คุณแม่เดินเฉยไปมาเหมือนเปาเปาเลย
ไม่จริง มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงกัน ฉันน่ะเดินตรงนะจ๊ะ
แม่ครับ เราเดินไม่ตรงเลย เฉไปเฉมาจริงๆด้วย แม่ลองดูที่พื้นสิครับ
ตายแล้ว นี่ฉันก็เดินไม่ตรงเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับคุณแม่ เปาเปาก็เดินเฉไปเฉมาเหมือนคุณแม่ไงล่ะครับ
โถโถโถ แม่ปูจ๋า เป็นเธอเองหรอกเหรอจ๊ะ ที่สอนให้เปาเปาเดินไม่ตรง เฉไปเฉมาอย่างนี้ มานี่ เดี๋ยวฉันจะสอนให้ทั้งสองคนเดินให้ตรงเอง เอาล่ะนะทุกคน เดินไปพร้อมกับฉันนะ เริ่มได้
เดินตรงๆครับ
ค่ะ เอียงแล้วค่ะ มาทางซ้ายนิดนึง มาทางขวาอีกนิด
มันยังไม่ตรงเลยครับ
ค่ะ
จะเป็นไปได้ยังไง ฉันเป็นคนเดินตรงนะเด็ก
ๆ จริงๆนะครับ พวกเราไม่ได้โกหกป้าแอนลองหันไปดูด้านหลังสิครับ
ๆอ้ยาอัวก็เดินเฉเหรอเนี่ย
เปาเปาเข้าใจแล้ว คุณแม่ ป้าแอนครับ พวกเราเดินเอียงเฉไปมากันหมดเลย ก็เพราะเราเป็นปูยังไงล่ะครับ ปูน่ะจะเดินตรงๆไม่ได้หรอกครับ เราเป็นปูต้องเดินแบบนี้ล่ะครับ
แม่ต้องขอโทษหนูด้วยนะจ๊ะเปาเปาที่แม่เข้าใจผิดไป คิดว่าแม่น่ะเดินตรง ป้าเองก็ไม่เคยดูเวลาตัวเองเดินเลยเหมือนกัน ว่าไม่ได้เดินตรง ป้าก็เดินเฉไปมา <laughs> ป้าขอโทษด้วยนะหลานรัก
ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวเปาเปาขอตัวไปซ้อมเดินกับเพื่อนต่อนะครับอิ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 
เย้ เย้
เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องเปาเปาวันนี้สนุกไหมล่ะ
สนุกมากๆเลยครับพี่กระต่าย เปาเปาเดินปูแข่งชนะด้วยล่ะครับ ตอนแรกคุณแม่ปูและป้าแอนว่าเปาเปาเดินเอียง จะสอนให้เปาเปาเดินให้ตรง แต่สุดท้ายทุกคนก็รู้ว่า ปูน่ะต้องเดินเอียงเอียงครับ พี่กระต่าย
ใช่แล้วจ้ะเปาเปาพี่อยากให้เปาเปาได้เรียนรู้ว่าการที่เราจะสอนผู้อื่นได้ ตัวเราเองควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้ก่อนนะจ๊ะ
เข้าใจแล้วครับ พี่กระต่าย เปาเปาขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Amarin Tiwi.